ลังจากที่ได้ลง Meme sea ไปตอนนั้นไป300วิวก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็น่าจะเป็น เด็กนะฮะ บอกว่าเลเวล 2,400 แล้ว แต่ว่าผมอ่ะหลังจากที่อัดตอนนู้นเสร็จแล้วใช่ไหมพอกดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมันกับ reset เหลือเลเวล1เลเวล นั่นแหละนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมและถ้าจอยเกมตอนนี้มันจะเลเวลเท่าไหร่มาดูกัน เนี่ยทำไมมันเลเวล1ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยผมต้องมาเซตเบเอตรงนี้ด้วยเหรอ ประเด็นคือผมกำลังฟื้นฟูความจำอยู่ อันดับแรกไปตี combat กันตรงนู้นใช่ไหมแล้วก็ดาบตรงนู้นมันจะ5,000ใช่ปะเรามาทำ quest ตรงนี้ใช่ไหม นี่บอสอยู่ตรงนู้นนะ The Final Boss ก็เหมือนเดิมนะมาจัดการ
หมดแล้วครับลูกฮึดครับตอนนี้ฮะ ลูกฮึดครับ
ต่อยกับแมวนะ
ยกเข่าขวาครับ แม่ทำท่า เอาไว้เหมือนกันครับท็อปตามเห็นชัด
เราอะก็มา สมมติว่าออกเกมเข้าใหม่นะออกเกมเข้าใหม่นะ เนี่ยอ๋อเลเวล12นะและที่สุดก็ save ให้สักทีนะเรามาเล่นกันเลยดีกว่า ตอนนี้ตังก็5,000แล้วเรามาซื้อดาบกันดีกว่า
ยกต้นๆเนี่ยก็เริ่มปัดเยอะเลยครับ
คาตานะสแลช
โดนหัวขวากับเข้า
คนนี้ก็เยอะเกิน
ประมาณนั้นอยู่ในใจแต่ว่า
ดีนะที่ไม่ตีคนอื่นนะ
ผู้ชนะครับ
ก็อาจจะเล่นถึง
ทีมนั้น
อาจจะมาตีไอ้ตรงเนี้ย
รุ่งเรืองฮะ TM ครับลูกหลานจากอำเภอศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
แบบนึง อาจจะมาตีตรงนี้สักรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ
เร่งแซงชนะยกไปท้าย
อันนี้ปกคลิปที่เราไปถ่ายตั้งแต่
บริษัทรอยัลดีไทยแลนด์จำกัดผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดี
ตรงโน้นนายยุคพระเจ้าเห่านะ นี่ เราจะไม่นั่งนะ
โทรแปดจำกัดผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายหลอดโซลาร์ซีสมาร์ทจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายหลอด
เราจะถ่ายคลิป ไม่ โฟป้าทองคำแล้วกันนะ
LED อีวาไลติ้งไฟฟ้าบีว
หยุดนะแล้วก็กด capture หน้าจอโทรศัพท์มึงนะโอเค
และบริษัท ผู้ผลิต
ตั้ง25,000เราจะมาดูกันนะว่าเราได้ผลอะไรมา
เริ่มมาที่บริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด น้ำมันเครื่องไดเกียวออโต้ตาสีทอง
ก็เนี่ย 25,000
ปิ้งย่างปิกุเต้มี 11 สาขา
เดี๋ยว50โอเคก็ลืมไป
คุณเกรียงไกร
มาบริกรรมคาถาให้กับเพชรรุ่งเรืองมวยไทยเจ็ดสีเป็น
เนาะ
อรัญชัยกับเพชรรุ่งเรืองครับ
น้ำแล้ว น้ำแล้ว แล้วก็มาสุ่มกันดีกว่าว่าเราจะได้ผลอะไรมา
ครับเลยครับ เลยท้ายมาแล้วนะครับลูกเก่งสีแดง ตอนนี้ 131 ปอนด์ครับ
บินนะฮะ ไป
สบายเลยครับน้ำหนักไม่บีบไม่กดดัน
ใช่มันเหมือนตอนนั้นที่ผมได้เลย
กับสี
อ๋อทำไงคาตานะ triple ได้เปล่า triple ได้ไหม
เดี๋ยวก็ให้กำลังใจเยาวชนต้นกล้ากันมากมายเลยทีเดียว
triple ไม่ได้
ถือว่าเป็นอีกจังหวัดแห่ง
คือผมอยากพูดอะไรเนี่ยคือช่วงนี้ผมอัดคลิปเกมไปก็ค่อนข้างเยอะ เหมือนกันนะอัดไป5คลิปนะฮะถ้าตอนนี้นะ ซึ่งถ้ากลับมาทำ Daily Meme เมื่อตอนเนี่ยเราจะเล่นมีมอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรให้เล่นนะตีโกงน่าเกลียดจริง
ก็น่าจะระวังตัวก่อนแล้วครับอยู่ในเกม ยังไม่เร่งเครื่องครับ
ตังหมื่นเหรอ
ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
โอเค thank you มาก โอเค กด use นะ เย่ กดแตงไปด้วย นะ เย่ เย่ เอาไว้เก็บตังค์ส่วนผลไง ให้มาทำอะไร เอามาทำอะไร ประตูเนเธอร์ ทำไมอ่ะ นะครับ ถือว่าไม่ได้เข้าไปแล้วกันนะ กูก็มีผลบินอยู่ทำไมไม่บินวะ ก็ทำงานคาตานะสแลชกันต่อใช่ไหมใช่ ผมลืมไปแล้ว มันคือกระดาษกระดิกระดิกระดาโอ้ใช่ไหม แมน ไม่เป็นไรนะผมเกรงใจผมไม่มีตังค์ในกระเป๋า อย่างยิ่งเลย มาเราได้ผลยาฟ้าดิค่ะ Invisible อันไหนมันดีกว่า Invisible น้อยกว่า พลังแห่งการหายตัว มาว่า เอ๊ะตัง25,000แล้วทำงานส่งผลกันต่อสิส่งผลกันนะเรามาดูกันนะว่าเราจะได้ เฟรมวะ ผลไฟวะซึ่งดีกว่าใช่ดีกว่า 3.08% ด้วย ได้ไง มีผลไฟเรามาเสวย ผลสิ่งนี้นะเราเป็นคนกินไฟนะ มาทดลองใช้งานกันดีกว่า อันดับแรกนะเฟรมกันเป็นไงบ้าง แล้วรู้สึกมันค้างได้ด้วยเว้ย อ๋อใช้ไฟอย่างเดียวก็ได้นี่ ทอร์นาโด X ทอร์นาโดน่าจะได้เรื่อยๆ
มาติดตามกันนะครับ สุดท้ายครับจะเป็นเกมเก่าเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือจะมีอาวุธยาวๆสั้น
โอ้ยตีไม่เข้าเลยเว้ย ใช่มันตีไม่เข้าเลยปลอดภัยกับการใช้ชีวิตและทรัพย์สิน
3 นาทีสุดท้าย
เอา
ส่วนน้ำเงินนี่
เอาไว้จบคลิป
มาแล้วครับ
ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้กันนะเราจะมาดูกันว่าบอสตัวนี้มันสู้ยากแค่ไหน อันดับแรกเราโยนลูกบอลไปก่อนเลยเลือดไม่ลดด้วย
รถบรรทุกได้อย่างเลิศ
เอาไปให้คุณพ่อดูค่ะ
เทรนดีเฟนเดอร์เพชรแห่งน้ำมันเครื่องรถบรรทุก กลับมาที่เวทีวิไลศรีครับคู่ที่ 5 ครับ
โดน damage อยู่
ยกแรกผ่านไป
ขวาหมัดนี้ โดนไม่เต็มสองนะครับ แต่ว่าในนั้นรู้สึกว่าจะถนัดด้วยกันทั้งคู่
โซ่ ได้ไหม ก็ได้อยู่มั้ง
นักมวยที่
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เย้ level up รัวๆเลยและได้เพชรมา3 เม็ดด้วยแล้วก็เราจะปิดท้ายด้วยการสุ่มผลกันนะ Diamond Power เหรอ Diamond เป็นไงวะ โอกาสง่ายกว่า กูจะคีบไว้ ไม่กระเป๋าอ่ะนี่ใช่ไหม ไม่ใช่ แต่ว่าแยกใช่ พลังวิเศษดิ ไอ Invisible มี2โลกแล้วใครสนใจก็ตำกันได้นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย